มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจัดงาน เจ็ดสิบสอง ปีวันกองพลจันทบุรีเพื่อสดุดีรำลึกถึงวีรกรรมของผู้กล้าหาญชาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ เช้านี้ที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินค่ายตากสินอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดงาน เจ็ดสิบสอง ปีวันกองพลจันทบุรีขึ้นโดยมีพลเรือตรีวัชราพวงสวัยเสนาธิการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นผู้กล่าวรายงานต่อพลเรือตรีธนการใคร่ควรรองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานกล่าวเปิดงานรวมทั้งการประกอบพิธีสักการะและบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆได้ร่วมวางพวงมาลาตามลำดับนอกเหนือจากนี้ยังมีการจัดซุ้มนิทรรศการกองพลจันทบุรีที่บริเวณหน้ากองบังคับการกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มาร่วมชมและมีวิทยากรบรรยายถึงวีรกรรมต่างๆของผู้กล้าหาญชาวจังหวัดจันทบุรีด้วย สำหรับวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมที่ผ่านมาของผู้กล้าหาญชาวจังหวัดจันทบุรีและทหารนาวิกโยธินที่ได้เคยร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านการรุกรานของฝรั่งเศสในสงครามกรณีพิพาทไทยอินโดจีนที่เกิดขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งในขณะนั้นมีนาวาตรีทองหล่อขำหิรัญเป็นผู้บัญชาการกองพลจันทบุรีซึ่งสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความสูญเสียและไทยได้รักษาความเป็นอธิปไตยของชาติเอาไว้ได้จนกระทั่งปัจจุบันนับได้ว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของกองพลจันทบุรีดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีที่ได้กระทำไว้ในครั้งนี้ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรวมทั้งหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจึงได้จัดงาน เจ็ดสิบสอง ปีวันกองพลจันทบุรีขึ้นให้อย่างสมเกียรติค่ะ